2ของเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะคะ พี่สอนมาถึงตรงนี้แล้ว ถึงวิตามินแล้ว เป็นสารตัวสุดท้ายที่พี่จะสอน ตัวสุดท้ายที่เป็นสารอินทรีย์ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายที่พี่จะสอนแล้วในบทนี้ ไม่มีอะไรมากวิตามิน เรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเนาะ วิตามินเนี่ย หน้าที่ของวิตามินหลักๆที่สำคัญเลยก็คือ มันจะควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ โอเค วิตามินเนี่ย ที่เรารู้ก็คือว่ามันไม่ให้พลังงานนะ ไม่เหมือนพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันอะไรแบบนี้จะให้พลังงาน แต่ว่าวิตามินไม่ได้ให้พลังงาน แล้วก็ ไม่เป็นองค์ประกอบ ของเนื้อเยื่อในร่างกาย แต่ว่าอาจจะเป็นองค์ประกอบของอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่น เป็นองค์ประกอบของเอนไซม์อะไรอย่างเงี้ย โอเค อยู่ดีๆนะไม่เป็นองค์ประกอบในเนื้อเยื่อแต่ว่าเป็นองค์ประกอบของเอนไซม์ ทีนี้วิตามินที่เรารู้จักกัน มันจะแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือวิตามินที่ละลายในไขมัน คุ้นๆเนาะ มันก็คือวิตามินที่ชื่อว่า A D E แล้วก็ K A D E K A D E K ท่องมาตั้งแต่เด็กแล้ว วิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ย สำคัญก็คือว่ามันจะสะสมในร่างกายได้ ประเภทที่2ก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำ ตัวที่เราท่องๆกันมาก็คือ B กับ C ใช่ไหม B กับ C B กับ C เนี่ย มันก็อันเนี้ยจะไม่สะสมในร่างกายแล้ว ว่าอาจจะขับออกมาทางปัสสาวะอะไรอย่างนี้ได้ถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปเกิน ทางปัสสาวะ ได้ B C เนี่ย B จริงๆมันก็จะมีหลาย B เลย B1 B2 B6 B12 อะไรแบบนี้จะลงรายละเอียดให้นิดนึง โอเค ที่มาดูกันทีละตัวเลยดีกว่า ดูตัวที่ ละลายในไขมันก่อนแล้วกันเนอะ ตัวแรกที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยคือวิตามิน A วิตามิน A หรือว่ามันจะมีชื่อแบบชื่อเรียกเพราะๆหน่อยเราจะเรียกว่า เรตินอล แบบนี้ เราอาจจะพบมันในพวกแบบ เนื้อนมไข่อะไรแบบนี้ที่มีวิตามิน A มาก สำคัญของมันก็คือบำรุงสายตา เวลาเราดูโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ รู้ใช่ไหมว่าวิตามิน A บำรุงสายตา ถ้าขาดเหรอ ถ้าขาดแล้วก็จะเป็นแบบตาบอดกลางคืน คือเหมือนมองในที่มืดไม่ค่อยเห็นอะ ตัวที่สอง วิตามินดี วิตามินดีชื่อเรียกเพราะๆของมันก็คือแคลซิเฟอรอล แคลเซียมเนี่ย แคลซิเฟอรอลแบบนี้วิตามินดีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของกระดูก ถ้าขาดแล้วเราก็จะกระดูกอ่อน แบบกระดูกเปราะหักง่ายอะไรแบบนี้ ตัวที่3วิตามิน E ชื่อเพราะๆของมันก็คือโทโคฟีรอล จริงชื่อแบบนี้ ฟังให้คุ้นๆไว้ถ้าจำได้ก็ดี บางตัวก็ควรจะจำได้แต่ว่าไม่ต้องจำแบบเอาเป็นเอาตายก็ได้ อ่านไปเรื่อยเดี๋ยวก็จำได้เอง แบบโทโคฟีรอลก็คือ E แบบนี้ จะเกี่ยวกับโลหิต ถ้าขาดเราก็จะเป็นโลหิตจาง อันเนี้ยอีกอันที่มันช่วยก็คือว่า มันจะช่วยป้องกันเยื่อหุ้มเซลล์แตก ก็ถือว่าสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่า เราขาดวิตามิน E แล้วก็เซลล์แตกได้ง่ายๆแบบนี้ก็ไม่โอเคใช่ไหม โอเคตัวที่4 K มีชื่อเพราะว่าฟิโลควิโนน QUINONE แบบนี้ ฟิโลควิโนน วิตามินเคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องโรคอีกแล้ว เอ้ย เป็นเรื่องโลหิต เป็นเรื่องเลือด ถ้าเกิดว่าเราขาดวิตามินเคเนี่ย เราอาจจะเป็นในเรื่องของเลือดแข็งตัวช้า แบบเวลาเลือดไหลเนี่ยเราเลือดมันก็แข็งตัวช้า คล้ายๆโรคทางพันธุกรรมอะไรนะที่แข็งตัวช้าโรคฮีโมฟิเลียใช่ไหม ทั้ง4ตัวนี้ A D E K ก็คือวิตามินที่ละลายในไขมัน อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ ใช่ โอเค อีก2ประเภท ก็คือ นี่ ก็คือเจ้าตัว B วิตามิน B เนี่ยอย่างที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่า มันมีหลาย B เหลือเกิน ที่เราจะพูดกันก็ มี B1 B1 เนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ย ชื่อว่าไทอามีน B2 ชื่อว่าไลโบเฟลวิน B6 เราเรียกว่าไพริดอกซิน และ B12 อันนี้คือหลักๆที่คนจะจำเนาะ B12 ชื่อว่าโคบาลามิน อันนี้มันก็ตั้งชื่อตามแบบธาตุอะไรแบบนี้ที่เป็นส่วนประกอบในตัวนี้ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปดู มาก ถ้าสงสัยก็ลองไปเปิดเน็ตดูได้ โอเคอันที่สำคัญที่อยากให้จำก็คือ B1 B1 ถ้าขาดจะเป็นโรคเหน็บชา B2 ถ้าขาดแล้วจะเป็นโรคปากนกกระจอก โอเคส่วน2ตัวนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาท ถ้าขาดก็จะมีระบบประสาทไม่ค่อยดี โอเคแบบนี้ มี B1 B2 B6 B12 เนาะ อันต่อไปก็คือ C วิตามิน C เนี่ยหรือว่าที่เรียกว่า ascorbic acid จำชื่อดีๆนะเพราะว่า มันจะไปคล้ายกับตัวอะไรที่เราคาดไม่ถึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะงงว่าแบบเอ๊ะมันตัวอะไรกันแน่นะ ascorbic acid นะคะจำดีๆ โอเควิตามินซีเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันเลยก็คือถ้าเกิดว่าขาดอ่ะ เราก็จะเป็นโรคเลือดออกตามไรฟัน อันนี้อย่าสับสนกันนะคะโรคเลือดออกตามไรฟันกับโรคปากนกกระจอก ตอนเด็กๆพี่ก็เคยสับสน แต่ว่าตอนนี้ไม่สับสนแล้ว <laughs> ก็ต้องจำให้ได้ว่าเลือดออกตามไรฟันเป็นของ C แต่ว่าปากนกกระจอกเป็น B2 แบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็คือวิตามินที่เราควรจะรู้ไอ้เจ้าสองตัวนี้เนี่ย BC เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำใช่ไหม อันที่พูดไปแล้วโอเค ก็เราจบไปแล้วเนาะ ในเรื่องของวิตามินตรงนี้จบแล้ว มารีวิวอีกครั้งก็คือสารอินทรีย์เนี่ยก็จะมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนลิปิด nucleic acid แล้วก็วิตามิน โอเคจบสารอินทรีย์แล้วนะคะ
วิธีการสะสมความรู้ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ 2. เตรียมสมุดจดบันทึก
เฮ้ย
นี่เอาสมุดมาเร็ว
สมุดอยู่ไหนอะสมุด
นี่นี่นี่
สมุด
อยู่นี่
นี่ไง
นี่เจอแล้ว
นี่เจอแล้ว
3. ตั้งเวลาดูวิดีโอความรู้อย่างสม่ำเสมอ
กี่โมงดี
สัก10 โมงถึงเที่ยงเลยไหมป้า
อืมอืม
กำลังดีเลย2 ชั่วโมง
4. ผ่อนคลาย
เฮ้ยกินกินกิน
ไปกินกันดีกว่า
อร่อย
5. ชวนเพื่อนมาโหลดแอป Nestle School
แอปนี้โหลดยัง
ไหน
โหลดแล้วโหลดแล้วใช่
น่าใช้มากเลย
อืมในเรื่องทูนะ
แอปสวยมากเลยอ่ะ
กดตรงนี้ก่อนนะ
อืม อ๋ออ๋อโอเค
5 วิธีการสะสมความรู้อย่าลืมกลับไปทำกันนะคะ
บาย